อาบน้ำร้อนมาก่อนแล้วไงอะคนอายุเยอะๆ พวก Gen B Gen Baby Boomer จะบอกว่า เฮ้ย ฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนแกไง ชอบด่าหลานบ้าง ปู่ย่าด่าหลานเหลนบ้าง อาบน้ำร้อนมาก่อนไง เองจะไปรู้อะไรวะ ปรากฏอะไรรู้ไหมเดี๋ยวนี้ไอ้วลีพวกเนี้ยนะ วลีพวกเนี้ย ใครอายุเยอะๆเกิน5-60นะอย่าได้พูดคำนี้เลยนะ จุจุไว้นะ อย่าได้พูดคำนี้กับรุ่นน้องลูกๆหลานๆอะไรเงี้ยนะ out มาก out มาก เพราะอะไร เด็กมันจะกินหัวเอาบอกว่าพี่แล้วพี่รู้เรื่อง innovation อันนี้ไหมพี่รู้เรื่องแอปอันนี้ไหมพี่รู้เรื่องเทคโนโลยีอันนี้ไหมปุ๊บเหวอเลยนะ เราพวก4 5 60เนี่ยตอบไม่ได้เลยนะ เพราะว่าอะไรโลกมันเปลี่ยนไปหมดแล้วคุณมันไม่มีอาบน้ำร้อนมาก่อนละเด็กมันจะเถียงเอาว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนเดี๋ยวตัวพี่ก็เปื่อยหรอก <laughs> มีวลีนี้เกิดมาด้วยนะอาบน้ำร้อนมาก่อนก็ตัวเปื่อยพอดีเลย เพราะว่ามันตามไม่ทันแล้วไงมันล้าสมัยแล้วใครที่ยังยึดติดกับความคิดนี้นะ ไม่ได้ละทุกอย่างมันปรับเปลี่ยนกันไปหมดแล้วเราต้องเปลี่ยนให้ทันโลกเปลี่ยนให้ตามยุคตามสมัยนะไม่ใช่ว่าเดี๋ยวนี้คนเขาอาบน้ำเย็นกันละ โลกร้อนไงต้องอาบน้ำเย็นอย่าไปอาบน้ำร้อน นะแล้วก็โลกเปิดเดี๋ยวนี้นะอย่างคนไทยเด็กไทยคนไทยอ่ะเขาไม่ใช่คนไทยแล้วนะเขาไม่ใช่พลเมืองไทยแบบไทย citizen แล้วนะแต่เป็นอะไรแต่เป็นพลเมืองโลกไปละคือ global citizen ไปละเพราะอะไรคนมันข้ามประเทศกันหมดอ่ะใครจะไปไหนทำอะไรทำงานทำอะไรมันเปิดกว้างหมดละเพราะฉะนั้นบอกว่าฉันอยู่เมืองไทยฉันต้องเกิดที่นี่ทำงานที่นี่ตายที่นี่เดี๋ยวนี้มันเด็กรุ่นใหม่เขาก็ไม่คิดกันแบบนั้นละเขาก็ไปหาสมองไหลไงสมัยก่อนมีคำว่าสมองไหลเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยใช้กันละสมองไหลก็ไปเติบโต ไปเป็นคือเป็นพลเมืองโลกอะไปตามหาชีวิตไปใช้ชีวิตไปตามหาความฝันคุณคิดยังไงเมนมาบอกหน่อยสิ